โอ้ย
เบิ่งเจ้าพี่ตาบูพี่ตาบูสิคมอาจารย์ด้วย คนคนหนุ่มคนเฒ่าคนเฒ่า อู้นี่ไป
ของคนหนุ่มของคนหนุ่มน้อย
โอ้ของคนหนุ่ม บ่าวอีสานเจ้ามาเบิ่งอันนี้แม่นหยังเลยแม่นหยังล่ะนี่ มาคักแท้เฮ้อผม ตำหมูกินข้าวกินกับปลาคอใหญ่
สวัสดีครับผมพี่น้องครับมือนี้พบพอกับอีสานออดหลอดอีกคือเก่าครับผมใช้เบ็ดอีกแล้วมือนี้ ลุงแบงครับ
สวัสดีครับผม รายงานตัวครับ
เสียงดังฟังชัด
เออมื้อนี้เขาสิใส่เบ็ดแบบสั่งคอนเทนต์ใหม่ครับผม คือคันแท้เดียวสิใส่สาม
สามคนเลย
สี่ สิบสิบประสันกันสามคนเลยครับ
อ่า
หลังต่อหลังหลังต่อหลังเลย
เออ
มาเนี่ยเขาก็สิย่ามไปนำกันใส่ไปนำกันล่ะสลับกัน
อ่า คนละกระสร้างคนละของ
คนละกระสร้างคนละของคนละป๋องเหยื่อ
ผู้ใดบ่ถือเด้
ไผบ่ถือบ่ต้องกิน เออ ไผถือค่อยได้กินไผบ่ถือคือบ่ต้องกิน
เออ
ไผอยากกินตัวใหญ่ก็ให้มันหวานของไผของมันแล้วก็สิมาย่างผุนกินไผบ่ได้ก็นั่งกลืนน้ำลายพี่น้อง
เออ โอ้ให้กินน้ำในเด้อครับเด้อถ้าบ่ถือ
เสียแบบมันโหดได้ไฟนี่ เจ้าแบบมันโหดเลยให้แบบบ่ให้ค่าใจเลยเหรอไป
ออกตัวก่อนเด้อครับผมถ้าผมบ่ถือกะสิขอลักกินดอกของป้าคนเฒ่า
เดี๋ยวแบบ
ตัวแก้วครับผม
แบบมันโหดเลยละมื้อนี้บ่บ่สิบ่ไว้หน้าเลยเลย
ครับสวัสดีครับพี่น้อง โอ้มื้อนี้เพิ่นมาสูตรได้สูตรแบบโหดๆได้สูตรเว้าบ่ค่อยเข้าหูปานใด
สิบ่ไว้หน้าเลยเลยแบบตายเป็นตายเลยเลย เอาแบบขากันเลยเหรอไป
กินข้าวกับน้ำปลาไปเลยบัดนี้
น้ำปลาไปเลยไผบ่ได้ก็กินเขากับน้ำปลาไป
เอาใส่ได้บ่
ไป
ครับผม
ครับผมครับมื้อนี้เฮาประชันกันสามคนเลยนะครับผม
กินน้ำได้บ่ได้บ่ได้
บ่ได้บ่ได้แต่กันกันนุ่มใหญ่บ่ได้ก็ให้กินน้ำแหน่เด้อ
พี่น้องครับ นั่น ตัวแก้วยิ้มไปทาครับ ไปครับผมพี่น้องไปไปมาได้กลับไปเอ้าสวัสดี
ผมหูนะครับ เป็นสำนักเดียวกันครับอาจารย์เดียวกันแต่ว่าสิมากินกระดูกอาจารย์ บ่ได้ดอกศีลล่างคู่นี่
พร้อมครับผมพี่น้องครับ
โอ้ย
เบิ่งเจ้าพี่ตาบูพี่ตาบูสิคมอาจารย์ด้วยพี่ตาบูสิคมอาจารย์มึงเจ้า
หมอต่อต่อเอาความหมานต่อต่อ
ว่าโอ
ต่อ้เอาความหมานโอเคครับผมพี่น้องพร้อมแล้ว
มื้อนี้สิประสันแบบโหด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 เลยล่ะ
ลุยกัน
เอาแบบหัวเลยบ่
แบบโหดครับ ผู้ผู้ใดก็กินผู้บ่ได้กินปลาแดกครับมื้อนี้
เอาใส่เลยบ่
เอาสั่นเลย แบบโหดหลังต่อหลังเลยเด้หลังต่อหลัง อืม
โอเคครับผมพี่น้องเบ็ดพูละหาสิบหลังครับ
รับรองว่าป้าบ่เสียเพราะว่ายางน้ำกันบ่มีไผ
ลุย
แม่นห้าสิบหลักว่าละคือหลายเลย
หลัก นั่นที่ล่ะโอ
เฮ้ยหลายหลายสิหลาย้
อาชีพหลัง
แม่นบ่
อาชีพ
มันนับใส่กันไปอย่างไรนับ
นี่สินับเจอกัน
เออ
อาชีพครับมื้อนี้เอามาบุละอาชีพพี่น้องที่วัดดวงเลย
เออ
ที่แบบ ไฟนี่คือไฟโหดเลยล่ะโหดเหี้ยมเอามาฮิตเลยเลย
เอา ทะลุบ่พี่น้องเอ้ย
ถ้ารุ่นเบิ่งว่าไผสิมานบ่มาน
ใครสิมาออกมาผู้ใดสิได้กินเกลือ
ไป
เอาหน่อยก็ไม่เอา
อ่ะครับผมพี่น้องปั้นเหยื่อกันละครับผม เหยื่อเป็นเหยื่อขีดตะเลื่อนไงครับผมพี่น้องครับขีดตะโลยไง อ่ะทำนี่ก็พอละหาทิปหลัง
เอาละมั้งพอแล้วพอแล้ว
ไป มึงไม้เฮาครับผมพี่น้องครับนี่
ให้ให้ ให้ ให้ผู้เฒ่าเข้าใจก่อนเนาะ
โอ้ไปใส่บุรถ
ให้ผู้เฒ่าเข้าใจก่อนนะ
ไปไปไป
ให้ผู้เฒ่าใส่ก่อน
เดี๋ยวให้ลุงแบงบอกสูตรครับผมบอกลักษณะการเมืองไม้กับการใส่เบ็ดใส่เหยื่อ
ใส่เหยื่อ
แบงใส่จังไหนครับ
นี่ใส่ซ้ำนี่แหละครับนี่นี่
อ่า
โพเบ็ดมาหน่อยหนึ่ง ไม้เฮาก็แล้วแต่มักแกสิว่าจังไดเนาะ
อืม
แต่ว่ามันก็ แต่คันเปิดไฟใส่เฮาสิฮู้เพราะว่ามันขังกันแท้มันสิมีร่องป้าเด้
อ่า
มันสิแป้นมันสิเป็นร่อง
อ่า
คันเฮาเปิดไฟกลางคืนค่ำมานั่นนี่มันบ่ค่ำเฮาก็ เบิ่งเอา
อ่า
นี่ทางใต้มันเป็นแป้นใส่เลยครับ แต่ว่าส่วนมากทางใต้มัน มันมันมันแป้นทั้งเรื่องมันหกได้อันใดก็ได้
มันสิหก <laughs> อันไหนเท่าแก
จักยังพูดเลย หยาข่าวะ
เอาละครับผมพี่น้องลุยแล้วครับ
เอาหลังแรกเอาใส่ให้เอา
อ่า
อ่า
เอาตามอาวุโสครับผม
ไป อ่ะ ใส่เลือดหลังแรกเผื่อเฮ็ดไป ไปเฮ็ดไป
<laughs> ติดตามกันดูครับผมว่าไปสิมาน เดี๋ยวเมืองของเถ่าแก่เฮาใส่ครับผมบันเทิงนี่พี่น้อง
เพิ่น มีเพิ่นตีหน้าตะดับ
ใส่ขจีเกียวเนื้อคือกันนะครับผมพี่น้อง
ก็คือกันแล้วพี่น้องเอ้ย ทำมันตัวใหญ่กระจีก็ได้พี่น้องเอ้ย
พับเข้าไป
อืมสนิทละเนาะ
เถ่าแก่เราเสียบลงไปแล้ว
โอ้
โอ้โห
ย
เอาแล้วขี้โกงแล้วครับ
โอ้ย โอ้เปียกไปเลยโอ้ยตื่นมาแล้วเราปาก นี่ละมัน
ปลาคอใหญ่มันสิมากินนี่ละมันนึกว่าแต่ตัวแม่ตีทำ
นี่ละ เออมันนึกว่าแต่นี่ตีถามมันมันสิว่า
เออ โอ้ไปเสื่องมันก็น่าก่อนนะปลาคอใหญ่
มาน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 
เอาละครับผมผมใส่นี่แล้วครับผมนี่พี่น้อง เดี๋ยวผมสิมึงลองมันก่อน มึงลองกันครับนี่นี่นี่ ลองปลาดุกครับผมพี่น้องกู ลองปลาดุก จังแมนบูบูล่ะ เอาครับผมใส่นี่ละของผมกับสีใส่คือกันครับ ลุงแบ่งเท่าแก่ละครับผม ใส่รอตีนกันแท้เด้อพี่น้องเด้ออย่าห่างตีนกันแท้แห้งหลาย มาหมานเป็นหมานละมื้อนี้ ของไผของมันเด้อบานนี้ ใส่ลงไปเลยครับ มาเรียบร้อยแล้วของผมเหยื่อติดพื้นครับผมพี่น้องแปะพื้นไปได้เด้อ ถ้าอีปูหลายกะ บ่ต้องแปะก็ได้หอยเอา
กินที่เก่าล่ะกันนี่ผู้
มา
เข้าไหน
เท่าปะ ให้ผมใส่ใส่ปะ
นั่นละไป
อุ้ย ไม่ปลาดุกเลนตัวนี้ ไม่ปลาดุกใหญ่เลน
มาแต่เจ๊มาได้นะไม่ดีแล้ว
มันปลาเค็ง
<laughs>
เจ๊ใส่ฟังนี่ไปฟังนี่เปลี่ยนกัน
โอ้ตด มีการตดคู่กันอีก
รถใช้เลยพี่ ไม่บอกว่าใส่ไก่
ลุงแบ่งยานเถ่าแก่จะขี่แตกครับผมพี่น้องพูด
นั่งขี่ยาขี่จานจนขี่แตกดีกว่า มันเกิดพี่น้องเอ้ยยานจะ
เอา เอาละครับผมพี่น้องครับเบ็ดเท่าไก่สีเบ็ดแล้วครับผม
ผมนี่ได้ขี่เลย ยานจะขี่แตกคุณ
เอาละครับผมพี่น้องครับบรรยากาศค่ำค่อยแล้วครับเดี๋ยวขอใส่เบ็ดกันเด้อพี่น้องเด้อ ค่ำแล้ว
มันดุนกันพี่น้อง อยู่ประมาณสามสิบครับ
บริสารย่ามกลับครับผมถือแล้วครับนี่พี่น้อง ตัวกำลังงามๆแพรตากแดดสุดยอดเลยดูนี่ เดี๋ยวเขาปลดก่อนครับผมใส่บ่ทันแล้วเลยอยู่หาหลัง เบ็ดเอียนเอามาว่าสิใส่บ่ใส่มันแหละ
เบีย
นี่ของผม
นี่ของไผเนาะ
ของไผ่บูพี่น้องเอ้ยดังต่วมอยู่ทั้งนาพุ่น
ของผู้คนหนุ่มคนเฒ่าคนเฒ่า
เฮ้อเฮ้อ
อู้นี่ของไผ
ของคนหนุ่มของคนหนุ่มน้อย
โอ้ของคนหนุ่ม
ของคนหนุ่มน้อยครับผม
หนุ่มหน่อย ได้กินแล้วเว้ยได้กินแล้วเว้ย
อึบ
กินน้ำเลยเด้อครับ เถ้าแก้วเลยนะกินแล้ว
เมื่อก่อนมันสิอยู่บ่ครับ
ดีเลย ได้ได้นะกินแล้ว
อู้บักใหญ่ด้วยล่ะ อู้
รุดนะไหมรุดบ่
อู้อู้อ้วนเจ็ด
อู้
วันนี้
ให้กินน้ำเลยเด้อครับเนาะแม่นะแก้วเนาะ
เป็นผู้ใดเนี่ย
มึงเบ็ดผมเบ็ดผม
เบ็ดเบ็ด
เงี้ยบ่
เออแม่
มีสีมีสี
เออ
อู้ เอาแล้วครับ
เอาไปกินปลาคอยไงด้วย
คิดว่าเขาไงเนี่ย
เอาแล้ว เตือนแล้วเตือนแล้ว สัญญาณเตือนแล้วครับ อืมเอาครับผมพี่น้อง ตัวแหลกแหกหมานก้อนหมูเลยครับผม ใส่กระสังก่อนจังมันจะคอยว่าเป็นของเจ้าของ เรียบร้อย สบายใจ เอาครับผมพี่น้องครับ ย่ามรอบแรกกันครับผมพี่น้องครับ
โอ้ตายทำ
หลังจากใส่เบ็ดแล้วก็ย่ามกลับกันมา
ย่ำเบ็ดบ่ได้ย่ำครับ
ย่ามเบ็ดถือบ่คำหลัง
มีเสียแบบนี้
โอ้เดี๋ยวมือของผมก่อนหลังยังอยู่นี่ อุ้ย เหยื่อลอยฟ้าเลยพี่น้องเอ้ยหลังนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับ เอาละครับผมพี่น้องหลังนี่ รู้สึกว่าถือแล้วครับพี่น้อง เอาแล้วถือแล้วครับ ปลาคอโต้เท่าๆแล้วครับผมนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้หลอดหัวก่อน นี่ครับ นั่น เอาอุ้ยรุ่นนี้สวยเลยครับผมพี่น้องครับ ปลาคอกำลังใหญ่ครับผมพี่น้อง คุณน่ะ อู้เดี๋ยวขอปลดก่อนด้วยครับ เอาละ รอบแรกแต้มแรก ยามรอบที่ย่ามกลับมาก็ได้ปลาคอใหญ่แล้วครับผม นุ่มหน่อย จัดไปแล้วครับเดี๋ยวขอปลดก่อนเด้อกินลึกอยู่ ปลดแล้วครับเมื่อกี้หลังที่สองหลังนี่ นิ่งครับผมหลังนี่ เอ้าเอ้าคือมีหยังติ่ง หญ้าคือติ่งแต่ว่า อุ้ยพี่เห็นตัวป้าพี่น้อง อุ้ยป้าเฝ้าเบ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเทียนเหยื่อก่อนครับคุณ อุ้ย คุณเบ่ง
เดี๋ยวนะ ปลาดุกเตือน
อู้ปลาดุกบักไงเลย
ปลาดุกเตือน ได้กินน้ำ
โอ้ย อ๋อบอกแล้วอย่าให้นุ่มหน่อยแสดง
ว้ายมาใส่แก้มคนเฒ่า
นั่นเห็นไหม
ตัวงามแฮะ
อุ้ย
นี่ละแนวแล้วแรงนี่เสร็จละ ให้กินน้ำเลยเลยครับ
อุ้ยพี่น้องเอ้ย จังกึ่งเลยครับผม
ให้กินน้ำเลยเลยครับ ติดตามครับผม
<laughs> ผู้ใดผู้ใดก็ได้กินปลาแดกแล้วครับมื้อนี้
โว้ เดี๋ยวคำบอกอาจารย์มาใส่สิเนาะ มิด บ่าวอีสานเจ้ามาเบิ่งอันนี้แม่นหยังเลยแม่นหยังล่ะนี่ มาคักแท้เฮ้ออุ้ย
ไอ้
โอ้ยสารเลยอุ้ย
ไอ้
มาเบิ่งเบิ่งอุ้ย
โอ้ โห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 เอาไหมเอาไหม
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ห่วยห่วย โอ้ โอ้ โหเลยครับของลุงแมงครับผมอุ้ยสูสีครับของอุ้ยโบสูสีแล้ว
อุ้ย
โอ้ยรุ่นเดียวกันครับผม
อุ้ย
อุ
อุ้้ย
ยเถ่าแก่
อุ้ย
ลุงแมงจัดแล้วครับ เฮ้ยหลังนี้เด้
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
เอาแล้วครับผมพี่น้องครับ
เราเตือนคุณแล้ว เราเตือนคุณแล้วเท่าแก่เอ้ย
โอ้ ยจังกึ่ง
อย่า กินเลิกด้วยครับ เปิดปนก็เขากระสั่งก็เขากระสั่งก็ เปียง
โอ้ยกินน้ำเนื้อครับเด้อ
เปียงไปเข็งกันเลยหรอกเว้ยมึงนี่
โอเคครับผมรุ่นของเถ่าแก่ต่อไปครับผมพี่น้องครับ
ผมกินปิ้งไปเข็งกันเลยหรอครับ
จัดไปหลังต่อหลังครับผมมือนี้เฮาสับวางกันก็จะมีอันแยกมาในกันแท้อยู่ดอกครับผมติดตามดูครับ
เราเตือนกันเหนียวไหน
โอ้ยก็ไหนว่าหลังตัวหลัง
ติดตามดูครับผมพี่น้อง
เต็มแล้วเต็มแล้ว
ของคุณหนุ่มเบิ่นอีกบ่หลังนี่ บ่เบิ่นครับผม
เป็นของเราแก่เลย
ไปลุ้นกันครับ
แม่นบักคงดงจังสิ เอาบ่ได้ก่อนอยู่
เอาละครับผมพี่น้องครับมาลุ้นกันครับผม
ไอ้คันแท้นี่นะ
ผมกับลุงแบงได้โคลโต้แล้ว เดี๋ยวมาลุ้นของเฒ่าแก่กันครับผมลุงเฒ่าแก่เฮาสิตีตื่นมาได้บ่ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
โอ้ยเนี่ยเบ็ดเจ้าของกับว่าแต่เบ็ดคนอื่นเนี่ย
นี่ของเจ้าของเจ้าอยู่ฝั่งนี้
เอาแล้วครับ มีบักเหลือม นี่ที่ใส่ใส่ต่อของผมแม่ นี่ของผมยันนี่ เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาให้เพิ่นก่อนมันสิหลุด ฮึโอ้อ้วนดีคักเลย ปลาคอ นี่บักเหลือมไหม ปลาคอครับปลาคอหลังนี่ หลังนี่นิ่ง
โอ้ยของท่าพี่ของท่าพี่
แม่นบ่
ของท่าพี่
มึงเจ้า
นี่ของท่าพี่
ใครครับ ของคนเท่าครับ
ดู
เบ็ดคันมันยาวครับ
บ่ของเท่าบ่
ครับผม <laughs> นั่นคันมันยาวของเท่าแก่คันมันสั้น
โอ้ย ปลากระสอบปลากระสอบครับ
สายใหม่
ปลากระสอน
ว่า
เดี๋ยวให้ลุงแบ่งปลดกันครับผมพี่น้องครับ ปลาเก่ากำลังอ้วนครับผมพี่น้อง
ปลากำลังเริ่มอ้วน
เท่าแก่ก็เท่าแก่เถอะ
ลุ้นกันต่อไปครับ
ตัดซะเลย
เอ้าลุงแบ่งมาแล้วครับ เหลือถักเหลือถักแก่ห้างบ่ท่านมา ครับต้นนี้ของผม แต่แต่ว่ามันมีก่อนก่อนหน้านั้นอีกอยู่มันมีอีกอยู่แต่ว่าน่าจะเป็นของลุงนะ นิ่งเลยครับผมทางนี้ เหยื่อยังเหลือครับ โอ้หล่อนว่ะนั่ง อู้ คุณหมอครับผมคุณหมอ นั่งนี่ โอ้ปลาเข็งไง
มาเทศมาเทศไง
เอาเบ็ดลุงตัวนี้
ฮะ
แม่นบ่ เนี่ย
นี่อยู่ทางนี่ โอ้แมนอยู่ดอกใส่ไป
นี่
แมนอยู่เออนี่ล้างหนึ่ง
ของลุง เออต้นตัวนี้ของผม โอ้ตัวนี้ของลุงลุงเอาของผมไปใส่เนาะ
เออ เออ
เออขั้นสันแม่นอยู่
สั่ง
ขั้นสัน โอ้ตัวนี้ของเต่าแกครับผม
โอ้ยหมอใหญ่ตัว
เกือบลงเบ็ดกันเพราะว่าเขาใส่ซับวาง
หมอใหญ่หมอใหญ่หมอเทศหมอเทศโอ้กินเลิกแฮง
โอ้บักใหญ่เลย เต่าแกเขาได้คุณหมอใหญ่แล้วครับผมพี่น้องครับ
โอ้ โอ้กินเลิกแฮง
กินเลือคักนะ
โอ้สิได้ปิ้งตัวนี้นะพี่น้องเอ้ยบ่ได้
<laughs>
มันบ่ได้ใหญ่ซ้ำเขาก็จะปิ้งซ้ำนั้นเนาะ
อ๋อครับผมลุ้นกันต่อไปครับผม นี่ครับผมลังนี่ โอ้ เป็นได้ทางนี้ เพียงสายหลากไว้สันเนาะ อยู่บ่ โอ้ย คอหน่อยครับผมนี่ รุ่นดินดักแดกดักแดก โอ้โห เอาเดี๋ยวเขาปลดก่อน หลังสุดท้ายแล้วครับผมผมพี่น้องเอ้ย พอใส่คนละสิบ เอ้ยคนละห้าสิบหลังนะครับผม ย่ามแป๊บเดียวแล้วจอยไปไหนผู้ทางพุ่น
โอ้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 
โอ้โอ้
โอ้เซ่เลยแม่
โอ้ เซ่เลย
โอ้เดี๋ยวปลาคอใหญ่สองตัวเซ่เลยเถ้าแกเว้ยโอ้ย คืนยากว่าจะได้กินปิ้งปลาเข็งหน่อยเด้ เดี๋ยวนี้
โอ้ยถึงใจเพื่อนพี่น้องเอ้ยอย่าเด้อคุณ
โอ้ย
ลูกไอ้เฒ่าแก่เราสุ่มต้นเสาได้ครับ
กระสร้างแล้วเต่ากระสร้างบอกเขาจะเอากินลิกิน กินกับกันแรงนี่แม่ เอากินแรงเดี๋ยวเดียว
โอ้ แล้วเดี๋ยวคุณหมอไงเด้
หมอกระซ่า ก็ยังว่าขึ้นยากคนจะได้กินปิ้งไว้เข่งไงยังว่า อันนี้จะปิ้งเพราะคนใหญ่นางเหียนผู้เดียวโอ้ยจะเป็นแซ่บเนาะ
เอ อ กลับไปนี่เฒ่าแก่ถือบักสองโล
ใหญ่
ใส่เงี้ยว่าไงนี่คือหลอดว่ะ
บอกแล้วนี่ละหลังต่อหลัง มันก็บ่ได้เปรียบว่าโซนนั่นโซนนี่มีป้าบ่มีป้า
เดี๋ยวก็รู้เฒ่าแก่ว่า
เราเตือนคุณแล้ว ลูกศิษย์เลยมันจะสู้อาจารย์เบ็ดก็เบ็ดค่ายอาจารย์
โอ้ ว่ามือนี่ลุงแบงคือเบาหลายแต่ว่า
โอ้ยคนเดี๋ยวมาคอยไงบอกเดี๋ยวก็คือเลย
เมาเอ็มลอยบ่ โอเคครับผมรอบ เฮาเดี๋ยวย่ามรอบเดียวเท่านั้นแหละครับมึงสถานการณ์แล้วจาก
บ่คือ
การย่ามรอบแรกของเฮา รอบย่ามกลับมันกับบ่ทันเขามันไดแต่ว่ามาย่ามรอบแรกเนี่ยก็ดึกเติบนี่สามทุ่มเฮามาย่าม กะบ่ โอเคปานใดครับผม
บ่ผ่าน
ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดเมนูกินกับข้าวกับน้ำกินแลงกันครับ
ของนักเรียน
เดี๋ยวได้แล้วครับผม สองแต้มมาแล้ว ก็คอบัก หลุนตัวละโล คือได้ยินเสียงตามอยู่ทั้งคน
ข้าวบ่บ่บ่ถึก บ้านบ่อนนี่หนาอยู่นี่บ่อนอยู่
ป้าหลายอยู่แต่บ่ทันเขาเบ็ดเดี๋ยวมันหลุนกันมื้ออื่นเช้า
บ่ทันเขาเบ็ด อาญาเลย
<laughs> เอ้ยจุ๋ยเลยเดี๋ยวปลาคอใหญ่สองตัว เออ
นับเต็มก็ได้นับเต็มก็ได้
ก็ไม่นับ
นับเต็มก็ได้
ก็ไม่นับ
นับเต็มก็ได้
โอเคครับผมพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องเด้อ
สรุปมื้อเช้าสรุปมื้อเช้า
เดี๋ยวเราไปเฮ็ดเมนูกินข้าวกินน้ำแล้วก็ เมื่อนอนแล้วก็ตอนเช้าเดี๋ยวมาย่ามกันครับผมพี่น้องครับ
ครับผม
สรุปมื้อเช้า
อ่าเฉลี่ยปลากันออกมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินแล้วครับผมพี่น้องครับ
บ่ได้เสลียน้ำไผเด้อสิปิ้งปลาคอใหญ่กินผู้เดียวเด้
เห็นผู้เดียวเลยเนาะ
เออ
โอ
ผู้ใดได้ป้ลาน้อยปลาเข็งก็กินปลาเข็งไปดิ คนได้ปลาคอใหญ่ก็สิกินปลาคอใหญ่เด้อเดี๋ยวนี้
อันอันป้าเข็งอย่ากินเลยครับ
ปลาเข็งบ่กินของข่อยมีอยู่เด้ตัวหนึ่งปลาคอน้อยอีกสองสามตัวแต่สิกินตัวนี้คนได้ปลาคอใหญ่แล้ว
เย้
ผู้ใดได้กินปลาเข็งก็กินไปดี
กินแต่ปลาเด้อเขาอย่ากินเลยครับเด้อ้
โอ ย
ตัวแกแล้วมาเขาอย่ากินนะตัวแกแล้วมา
บ่โอ้ยกินแล้วอยู่ดอกกันเอาเอาให้กินน้ำอยู่สั่นโอ้ยเนาะที่ตนคนกินปลาเข็งหน่อยเดียวนี่ให้กินปลาคออยู่ดอก
เมาเอ็มลอยแล้วครับลูกแบ่งเอา
โอ้เก่งไงเลยเด้อ เก่งไงเลย
โอเคครับผมพี่น้องเดี๋ยวขอเห็ดกับข้าวเกี๊ยมน้ำกินกันก่อนนะครับผมพี่น้องครับ
เขาก็ว่าด้วนแท้ด้วนแท้
อย่ามาทันแถปานไหน
แท้แล้วหลังต่อหลังนี่ละ
ยังอยู่ยังอยู่มือเสาอยู่ยังเสายังอยู่
ยามเช้านี่ผมมาถกแก่นี่
ยังมาเศร้ายังมาเศร้าข่อยก็ได้อีก
ตึ้ม เมนูเฮ้ามื้อนี้ ตำบักหุ่งครับผม ตำบักหุ่งกะจิเอาดำๆโอ้เอาเปลือกมันไว้แหน่จังหน่อยเพราะมันออกขมๆนิดๆกับ ย่างปลาครับผมปิ้งปลา นะ
กินน้ำอยู่ดอกว่าค่อยใหญ่กันนะ เห็นว่ากันนะ
กินข้าวแล้วก็มื้ออื่นเช้าพุ่นละครับผม พยายามเบ็ดกัน
ตำบักหุ่งอยู่เลยครับผม ตำบักหุ่งกินกับกินกับปลาคอใหญ่ เพราะว่าผู้ใดได้ปลาหยังกินปลานั้นก็มา แกได้ปลาเค็งหน่อยก็กินปลาเค็งหน่อยแต่ว่าใครก็กินปลาแดกอยู่แล้ววะ
เก่งหน่อยแมวไงเมื่อเก่งหน่อย
นี่ครับผมพี่น้องกับข้าวแรกครับ ตำบักหุ่งบ่ทันได้ชิมกันนะ
อย่าพูดโอ้
เอาเลย
เสียบเจ้าละ หิวแล้ว
อย่าพูดโอ้
อืม บ่เผ็ดปานใด
พอดีพอดีจัง
พอดี
รุ่นที่ยังเสียบเนาะ
กินปลาคอใหญ่ลุงแบ่งกันนะ
แต่แกกินได้ปลาก็ใหญ่บ่บ่ได้ว่าดอกให้กินอยู่ให้กินอยู่
อืม บ่มันเลยเนาะ
กินน้ำอยู่
น่าสิปิ้งตัวใหญ่ตัวด้วนก็ปิ้งเอ้ยเนี่ยมันเปียง เป็นเพิ่นแพง
ไปอ่างเมีย
ปิ้งปิ้งตัวจะจ่วย ตัวหัวคือกระสอบ ตัวอ้วนกูหาปิ้งโอ้ย
จะไปถามปลาดุกอยากปิ้งปลาดุกยังบ่ให้ปิ้ง
แค่ที่สิปิ้งตัวใหญ่ๆนี่ก็บ่ปิ้งพี่น้องเอ้ยเนี่ยมันเปียง ปิ้งก็ปิ้งปลาจ่อยตัวด้วนก็บ่ปิ้ง
อืม จอยกับเสียพวกเราฮะ ใกล้ก็ไปเก่งอยู่
อืมไปเห็นเขาอ้วนนี่มันใช่ไหม
ครับ
ลืมใส่ร้อยย่ำเพชรลุงแบ่งก่อนป่ะ
ปีซ้ำนั่นละ
ไปปวดป่าแก
ปีซ้ำนั่นละ
เบ็ดพุทธหาสิบหลังย่ามข้าวเดียวหนึ่งครับผมพี่น้อง เดี๋ยวแล้ว
ไม่ใช่
ไปครับผมพี่น้องครับตีหากลัวแล้ว ข่าวแดนลำดวนกำลังออแอออแอย่ามเบ็ดกันครับผมเหลืองกับแดงอีกแล้วครับผมพี่น้องครับ <laughs> แต่ว่ากระช่างนี่สีแดงคือกัน
เหลืองสนะอยู่แล้ว
<laughs> โอ้หลังนี่มิดอิมซิมครับผมของผม เอ้ย นิ่งเหยื่อยังเหลือ ฮึบชึบชึบโอ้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 บักกิโลครับ
กิโลครับ
ให้ครับให้ โอ้
กิโลมาแล้วครับ เออเตรียมแล้วครับ
บักดุนตากแดดตอนนี้
เราเตือนคุณแล้ว
<laughs>
วันนี้เราแก่มิดเลยครับ
เดี๋ยวก็รู้ว่าที่ตาแกเนาะ
เจ้าเอาหรือบ่แก่นั่นเบ็ดเจ้า
ผมใหญ่ไปเพิ่งอ่ะ เฮ้บเฮ้บของไผ่ครับนั่น ของไผ่
เออโอ้ยเหนื่อยโอ้ย
โอ้หมื่นหมื่นหมื่น
เหนื่อยนี่คือเก่าเลย
เอาเลยครับ พี่น้องครับโอ้บักกิโล โลเลยได้พี่น้องเด้อ โอ้โห เลยขีดพี่น้องเลยเอาครับผมพี่น้องครับ อดปลาก่อนพ่อได้ตากยี่ดอกรุ่นนี่
สองแต้มแล้วครับ
โอ้เช้านี้ลุงแบงค์จัดไปครับผม
ไม่แต่บอกกิโลสองแต้มแล้วครับ
ต้องต้องเอาสีมาพ่นไอหัวเบ็ดเนาะหัวเหลืองหัวแดงเนาะ
<laughs> จัง
มันมาแล้วครับผม ผ่านมาหลายหลังล่ะ พอแต่ได้พูดละโต้สองโต้ครับผม ฝนกระตกเด้อพี่น้องเอ้ย ไอ้ยะ ปลามันหายไปในหมด ได้ยินเสียงจ้ำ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 อยู่ครับผมพี่น้อง มาลุ้นว่าตัวใหญ่บ่ว้าย รุ่นเดียวกันเบิดเลยพี่น้องเอ้ย แต้มที่สองมาแล้วครับ ไต่ลุงแบงมาติดติด เดี๋ยวเขาปลดก่อนฝนกระตก ปลาไหมกำลังไงเนี่ยครับ
คือเรื่องแกทำงานเลย
โคโลเลยป่ะ
เออมาเด้อคนเอ้ยมาเด้อคนเอ้ย
ให้ล่ะ
มาเด้อคนเอ้ยใต้โคโลอยู่
โอ้พูด
โอ้ยพูดโอ้ยตายเลยเห็นบ่
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ยว่าว่าสิบ่ได้พี่น้องเอ้ยมาหันมันตัวหน่อยบ่พอใจว่า
อ้วนน่ะกูไม่เห็นน่ะ
สิบ่ได้
<laughs>
โอ้
เอาละครับโถแกเขาทำงานตอนเช้าครับผม
เต็มแรกครับเต็มแรก
เต็มเลย โอ้เต็มแรงกันใหญ่เลยเนี่ยโอ้ยตัวหน่อยท่านบ่เอาเลยยังว่าบ่อยากจะถือเธอได้กันเลยว่ะตัวหน่อยบ่ตัว
โอ้ย โอ้ย
<laughs> หมอแต้มที่สองอยู่เมื่อคืนกับคุณหมอใหญ่เด้
โอ้ยแต่เต็มหน่อยกันหลาย
ได้ ได้โคโล
โอ้ยกำลังตายเลย
ได้โคโลเออมัน
กำลังกำลัง
เออ
มันนอกน้ำ
เป็นอุ่นเลย
ก็นั่นละกินปลาใต้ละถูกต้องละ
เออกันบ่ใต้จะได้กิน
โอ้ยตัวหน่อยว่าจะเอาสำหน้าว่าหันว่าจะ
โอ้ย
ว่าจะถึงตัวหน่อยได้ว่ะ
<laughs>
ว่ามันมันมันบ่ดีนะมันบ่สมศักดิ์ศรีนะ
บ่สมศักดิ์ศรี <laughs> ไปไหนลุงแบงน้ำหมุนขึ้นได้ยินเสียงมันบ่ โอเคครับผมพี่น้องไปลุ้นกันต่อครับ โอ้ยบ่หนาตายเนาะมันนอกน้ำจิน เรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้อง เออโอ้ย ได้สองแต้ม คนละสองแต้มเจ้านี่ ฝนกระตก ป้าไปใส่เบิด ป้าหน่อยก็ลังไงครับผม เป็นไงครับได้เพิ่มมาบ่
ได้อยู่ครับ พูด เพียบ
โอ้ยสั่งน้ำหนักสั่งน้ำหนักโอ้ยหนัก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 
นั่น หาโต้ครับ หาโต้ครับ
เฮ้ย
พูด
หนักหนัก
โอ
ได้หาโต้เลยครับ
้
โอ้ย
เออเจ๋ว
เราแกอะไรตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับผมครับ
โอ
ปลาคอ้
ย
มักลุนโล
โอ้ย
โอ้ยนี่หนักเลยพี่น้อยโอ้ยโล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 เลย
เอา
หนักหนัก
เอา
<laughs>
เอาสรุปผลนะครับสรุปผลทั้งมือขึ้นทั้งเสาครับ
ครับ
เราเตือนคุณแล้ว
<laughs>
เสียดว่าจิมาล่างคู่
พูด
มวยวัดหรือจะมวยสู้มวยลุมพินี
พูด
โอ้ท่านอันนี้ดอกไฟนี้มันยังไม่ทันจบ
แน่
นั่นไหนหรอ
ยังไม่ยอมอีกอยู่
ยังไม่ทันมีไฟจบครับผมพี่น้อง
ยังไม่ยอม นี่ขนาดหลังต่อหลังเลยเนี่ย
<laughs>
เออยังซ้ำนี่เราเตือนคุณแล้ว
ไปแล้วสิไป
เอาอย่างไหนครับ
ใส่คูเลยหลังต่อหลังใส่คูเลย
มันเกินไปมั้ง
ลุงเวียงญาติครับผมลุงเวียงญาติ อ๋อครับผมพี่น้องครับ คลิปนี้ต้องลาพี่น้องไว้ซ้ำนี้แหละครับผม หาอยู่หากินมือนี่ด้วนกันสามคนคนละห้าสิบหลังครับผม
สรุป
ผลออกมาลุงแบงก็ได้หลายกว่าหมู่ด้วยครับผมพี่น้อง
มันแน่นอนอยู่แล้ว
แต่กับ บอท่านจบครับผมมีไฟหนาอีกบอย่อมกันอีกครับผมพี่น้อง ติดตามเมืองครับผมพี่น้องครับ คลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมไปกับ
สวัสดีครับ
อันสีเหลืองๆนี่แหละครับ โอ้ป้าหน่อยเนาะส่วนนี้เนาะ สายฝนกับฝนตกด้วยครับผมพี่น้องครับ ฝนตกพรำพำติดตามชมไฟนาครับผมพี่น้องครับ ท่าตูม ติดตามเมืองเด้อพี่น้องเด้อได้ยินข่าวเบาหน่อยว่า ทางคุณป้าหลาแห้งว่าสัน ต้องลองไปมั้ง ติดตามดูครับผม สายฝนกับพรำๆมาล่ะ